โอเค อ่ะ นี่เราจะเปลี่ยนหัวพิมพ์นะคะ เปิดลม ปิดลมนะ แล้วก็ เอา คลายล็อกหางปลา คลายล็อกหางปลา เนี่ย มีตัวสลักล็อก เสร็จแล้วเราก็ มา เปิดลมใส่ อ่ากระบอกเราก็จะยกขึ้น นี่ เอาลมออก หัวใหม่จะเป็นรุ่นสี่เหลี่ยมรุ่นนี้นะคะ นี่เราก็จะใช้ กรอบ กรอบสี่เหลี่ยม กรอบเดิม แล้วก็ใส่หัวกดอัจฉริยะของเราลงไป นี่นะ เสร็จ ให้มันอยู่ในกล่องพอดี จากนั้นก็เปิด เปิดลมเข้าไป อ่า เปิดลมเข้าไป ปิดลมเข้าไป แล้วก็ ขยับให้ แผ่น แผ่นหัวกดกับแผ่นรอง นี่นะ ล็อกกัน แล้วก็หมุน หมุนหางปลา ล็อกแค่พอมือ หมุนนะคะ ทั้งสี่ด้าน เนี่ย หมุนทั้งสี่ด้าน เขาจะเป็นตัวยึด ตัวยึดหัว หัวกด อ่ะ โอเค เห็นไหมเราก็ เปิดลมนะคะ เปิดลมยกหัวออก นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองอัดตัว งานหน้าใหม่เลย เป็นลายมนกันศาสตร์มน มนโค้ง นะคะ ประกอบพิมพ์เรียบร้อย ก็ใส่ส่วนผสม ลงไป รอบแรกนะคะ เกลี่ย เกลี่ยให้เสมอกัน กดลม กระแทก เน้น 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 เน้นกระแทกรอบแรกนะคะ สักสองสามครั้ง โอเค แล้วก็ ใส่ส่วนผสม นะ เหมือนตัว ฐานข้างล่างเขากระดกไหม ไม่นะ เนี่ย กดย้ำรอบที่สองอีกทีนึง โอเค อันนี้ก็ เก็บงาน
นี่ประกอบเครื่องตบเลย
ตบเลย ตบได้เลย รอบที่สามนี่เราเก็บงานเพื่อเตรียมไป ถอดชิ้นงานได้เลยนะคะ เนี่ยตามขั้นตอนเลยนะคะ ถอดชิ้นงานกลับด้านก่อน แล้วก็ เคาะให้ปูนตกพื้นหน่อย ให้ กล่องในอยู่ในขอบที่จะดึงออก ถ้าแน่นไปคลายล็อกหางปลา สักประมาณหนึ่งรอบ แล้วก็ยกตรงๆนะคะ โอเค จากนั้นก็ วางแม่เหล็ก วางแม่เหล็ก พิมพ์เราทำจากเหล็กที่มีความหนาพอเพียงต่อการใช้งานนะคะ ไม่มีน้ำหนักมาก ดังนั้นเวลาเราทำงานเนี่ย ความเหนื่อยล้าจะน้อยกว่า โอเค เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆ อันนี้งานใช้เครื่องอัดนะคะ นี่ หัวกดเดียวกัน นี่ สวยงามเรียบร้อย โอ้